สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนบล็อกบล็อกทำท่าไง
ห้องห้อง
เสือ เสือ <laughs> เศร้า ดีใจ <laughs> ดีใจแค่เนี้ย ดีใจแค่เนี้ย จริงอะ ดีใจแค่นี้จริงๆเหรอ แล้วถ้าได้ของเล่นจะทำหน้าไง
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
แล้วตาโตแบบโอ้โห
โอ้
โอ้ล่ะล่ะ
โอ้นะ
บ๊ายบายคุณแม่
บายบาย
ถ้าได้ไปถ้า
บายบาย
วายไม่เอา ไม่เอา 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 ไม่ บอกไม่เอา บ๊ายบาย เฮ้ย ไปดีกว่าบ๊ายบาย เอาลงค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ